สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราจะมาเปิดกาชาตัวใหม่ helena ตัวละครตีหมู่ที่มีสถานะสะท้อน แถมยังช่วยแชร์ damage เพื่อนในแถวได้อีก เก่งขนาดนี้ผมก็ต้องมีแล้วป่ะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Nnext กับเกม yggdra Chronicle นะครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือวันนี้ผมจะมาเปิดกาชา helena นะเพราะว่ามันเท่มากนะมันถือเหมือนแบบว่าเหมือนกงจักรอะแล้วแบบว่ามันตีหมู่ด้วยนะที่ผมสนใจนะครับตีหมู่ไม่พอนะครับยังมีสถานะสะท้อน damage เนี่ยแล้วก็คอยรับ damage หรือว่าแชร์ damage ให้กับเพื่อนๆได้อีกนี่ครับผมก็จะพลาดไม่ได้นะมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือว่าผมจะมือทองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ ฟรีไฟ Roblox One Punch Man yggdra Chronicle แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถสมัครมาได้เลยนะครับ20 บาทมีชื่อเขียวก็สติกเกอร์เท่ๆให้ใช้เลยนะครับขอบคุณครับตอนนี้ผมก็มีคริสตัลอยู่ที่ 7,830 นะไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะแต่ผมว่าผมก็อยากได้เนี่ยเพราะว่า อยากได้ตรงสะท้อนเนี่ยไม่ใช่อะไร <laughs> ว่าเล่น One Punch Man เนี่ยตัวสะท้อนเนี่ยเป็นตัวที่โกงนะครับคือยืนเฉยๆเนี่ยยังไงเราก็ได้ตีอยู่แล้วยังไงเราก็ได้ออก skill อยู่แล้วนะครับแต่สะท้อนเนี่ยคือสถานะพิเศษที่เราได้มานะถือว่าเป็นกำไรเนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วนะสายสะท้อนนะก็ปั้นดีๆก็ยืนสะท้อนได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันยังคอยรับ damage ให้กับเพื่อนในแถวของเราได้อีกนะครับมันก็ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยตายยากขึ้นนะผมก็เลยอยากได้นะแล้วก็มันตีหมู่นี่แหละมันตีหมู่นะผมก็เลยพลาดไม่ได้ดูดิเห็นปะมันตีหมู่มันโหดจัดเลยนะคือมันถือกงจักรด้วยมันเท่ผมก็เลยจัดซะไป10ใบแรกจัดไปก่อนเลยเนี่ยมาดูกันว่าผมจะออกหรือเปล่านะกดแท็บเข้าไปปึ๊บโอ้โหรอบนี้นะรอบนี้ไม่มีวิงวิงนะ <laughs> รอบนี้ไม่มีวิงวิงเนี่ยคิดว่าน่าจะเกลือนะครับอ่ะ ปึ๊บเปิดเข้าไปนะครับโบ๊เข้ามา1ทีนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาเศษตัวละครไปยัดตัวอื่นด้วย ปึ๊บโอเคได้2ดาวมา3ตัวนะครับได้โอเคโซเนียเดี๋ยวเราไป เอาเศษไปยัดนะครับอ๋ออันนี้ก็ดีนะถือว่าดีนะครับจะได้ยัดเศษด้วยเห็นป่ะเราก็ได้เอาไปแลกเศษนะตอนนี้ผมก็จะปั้นพวกแพทริเซียให้เป็น5ดาวอยู่เนี่ยแล้วก็มาลูลูให้เป็น5ดาวนะจะได้หวดแรงๆเนี่ยไปครั้งที่2จะตอบเลยปึ๊บมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับโอ้โหรอบนี้ก็เกลืออีกเหมือนเดิมนะเฮ้ยเฮ้ย ว้ารอบนี้ไม่เกลือว่ะอย่าบอกนะ2รอบได้อะ เกินไปพี่ชายเฮ้ยเฮ้ยมือทองจัด บ้า บ้า นี่ ดู หัวหน้ากองกำลังเฮ้ย helena ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย2รอบได้ว่ะโคตรสุด เป็นไงตึงจัด2รอบผมก็ได้แล้วอ่ะอะไรครับเนี่ย มือทอง เท่จัดเลยนะ และอย่างเท่นะครับเดี๋ยวดูดิ โอ้ย 73 ครั้งการันตีนะ เปิดต่อเปล่าจะได้ทำ4ดาวไปเลยไปจัดต่อไปเลย ไหนๆก็มือทองนะ วันนี้มันวันของพี่ชัดๆมือทองจัดเนี่ยโอ้โหรอบนี้ไม่มือทองนะ ไม่เป็นไร รูบี้ผมไม่ได้เสียดายอยู่แล้วนะครับมันหาได้ง่ายนะสำหรับผมนะ นี่ได้มาอีก3ตัวมาผมอยากได้เศษไงไม่ใช่หรอกผมอยากได้เศษปึ๊บจัดต่อไปเนี่ย จนกว่าผมจะคริสตัลหมดหรือว่ารูบี้หมดนะปึ๊บเข้าไปโอเครอบนี้เกลือนะครับ <laughs> รอบนี้เกลือนะครับโอเคข้ามไปเลยนะ ปึ๊บได้มาหูยรอบนี้เยอะจัดอ่ะ5ตัวได้2ดาวมา5ตัวนะไม่ธรรมดาเฮือเป็นไงเอาเรื่องนี้ครับไปต่อปึ๊บโอเครอบนี้ได้อีกไหมเนี่ยขอสัก2ตัวไปพี่ไปโอ้โหรอบนี้เกลืออีกแล้วนะ อยากได้สัก2ตัวไม่เป็นไรมีอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมก็เอาจนการันตีนั่นแหละผมอยากได้2ตัวอยู่แล้วนะเวลาจะเปิดตัวไหนเนี่ยผมจะต้องเปิด2ตัวนะเพื่อจะได้ทำให้เป็น4ดาวไวๆนะครับไม่ใช่อะไรไม่ใช่4ดาวไวๆอ่ะน่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับไม่ได้แล้วนะหมดแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยไปหาคริสตัลหรือรูบี้ใหม่นี่ครับแล้วก็มาเปิดจนกว่าจะโดนการันตีนะครับก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เหลือกี่ครั้งการันตีนี่ครับโหรอบนี้เกลือจัดนะเกลือจัดนะครับได้มาแค่1ตัวเองนะครับสำหรับ2ดาวนะโอเคตอนนี้เหลืออีก33ครั้งนี่ครับก็ประมาณ 3,600 นี่ครับก็ขาดอีก 3,200 นะครับผมก็จะได้เปิดนะครับไม่ต้องห่วงนะผมคิดว่ายังไงผมก็ต้องเอาให้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของความสามารถของเจ้า helena กันนะครับก่อนที่ผมจะไปปั้นนะครับ ก็คือที่ผมอยากมาเปิดไม่ใช่ผมอยากมาเปิดเชื่อมโยงด้วยนะครับเพราะว่าทีมของผมมันก็จะได้โหดขึ้นไงตอนนี้อะไรกดได้ก็กดไปนะครับตอนนี้นะปึ๊บโอเคแต่คือมันเท่ไงประเด็นน่ะ เดี๋ยวผมกดเหตุการณ์ไปก่อนนะจะได้หาเพชรไปด้วยหาเพชรมาเปิดใหม่ <laughs> หาเพชรเปิดใหม่แต่ผมคิดว่าผมมือทองจัดนะ2รอบก็ได้แล้วนะครับ2รอบคือชิวอ่ะ ไม่เกลือ2รอบก็คือได้เลยนะอันนี้คือ เดี๋ยวผมไปกดตัวละครอีกรอบนึงก่อนฟืบโอเคมาแล้วก็เส้นทางนะครับโอเคผมก็จะได้อันนี้ไปแลกไงแลกแล้วก็มายัดไปแลกเศษแพทริเซียนะครับแล้วก็มาลูลูนะฟื้เข้าไป1ทีนะกดอันนี้เรียบร้อยนี่ครับแล้วก็กดมาที่ตัวละครนี่ครับ กดเส้นทางผมจะได้เปิดต้นไม้นะไม่ใช่อะไรเวลาเปิดต้นไม้มันก็จะไอ้นี่นะครับเดี๋ยวมีรูปขึ้นตรงไหนนะไม่ใช่นี้ มันจะมีรูปขึ้นให้เรากดไปเดี๋ยวก่อนนะ ชื้ออันนี้เป็นสายนี้ โอเคมันเป็นสายนี้สายแดงนะครับสายแดงสายแดงอยู่นี่อยู่นี่วิ่งเปิดไปโอเค ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปั้นนะครับเฮ้ยลืมไปดูความสามารถกันผมก็จะอาจจะ มึนๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะไม่ค่อยสบายนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าผมจะเป็นไทรอยด์นะครับเดี๋ยวพูดแล้วก็จะหาว่าโม้นะครับดูที่แขนผมนะครับ ผมไปดูดเลือดออกมา2ข้างเลยนะครับก็คือ ผมรอผลตรวจเลือดอยู่นะครับไม่รู้ว่าเป็นไทรอยด์หรือเปล่านะครับก็ผมก็ต้องกินยาด้วยนะครับเขาก็ให้ยามากินนะครับมันก็อาจจะ ประมวลผลช้านิดหน่อยนะครับสำหรับสมองผมนะตอนนี้ผมก็อายุ30แล้วด้วยนะครับก็ไม่ใช่น้อยๆนะสำหรับผมก็คือ คิดว่ามันก็เป็นอายุที่ เยอะพอประมาณนะครับก็เลย อาจจะมึนๆกันบ้างนะครับผมอาจจะหลอนๆนิดหน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าผมไปดูดเลือดมา2ข้างนะรอผลตรวจเลือดนะครับพรุ่งนี้นะครับผมต้องไปโรงพยาบาลเพื่อฟังผลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมเป็นไทรอยด์จริงหรือเปล่านะแต่อาการผมคิดว่ามันเหมือนจะเป็นนะครับอ่ะ ก็เป็นเกฟโทนะครับเกฟโทก็คือสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ 5,546 นะครับกับศัตรูด้านหน้านะแล้วก็จะได้รับเอฟเฟกต์นะครับแผลวิญญาณนะก็คือจะได้รับสถานะแผลวิญญาณ2 turn นะแผลวิญญาณก็คือเมื่อ ผู้มอบ debuff นี้ถูกโจมตีนะครับผู้ติด debuff จะโดนความเสียหายไปด้วยนั่นเองนะครับนี่คือ skill ของเขานะครับแล้วก็ Shield Combine นั่นเองนะครับก็คือตนเองเนี่ยจะได้รับสถานะสะท้อนนะครับสะท้อนความเสียหายที่ได้รับ 30% ให้กับศัตรูนะครับ2 turn นั่นเองนะครับแล้วก็เสียสละนะครับรับความเสียหายแทนพันธมิตรหรือเพื่อนที่อยู่ในแถวแนวนอนเดียวกันนะครับจะได้รับความเสียหายลดลง 30% ต่อจำนวนพันธมิตรที่อยู่ในแถวแนวนอนนะครับ2 turn อ่ะก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีนะรับ damage หรือแชร์ damage ให้เพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ Valkyrie Smash นะครับไม่ใช่เดกุนะ Valkyrie Smash นะครับคือใช้ได้กับเป้าหมายทั้งหมดนะครับสร้างความเสียหายทางกายภาพ 2,218 นะครับแล้วก็ เป้าหมายศัตรูอัตลักษณ์ธรรมชาตินะครับรับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับจากเป้าหมายอัตลักษณ์ที่ชนะทานนะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 33% เป็นเวลา2 turn นั่นเองนะนี่คือความโกงของเขาเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาปั้นแล้วก็ยัดดาวแล้วก็ใส่คู่หูนะครับวันนี้ผมก็เปิดแล้วนะแบบว่ามือทองนะไม่เกลือด้วยนะครับก็คือ20ใบนะครับหรือว่า2รอบก็คือได้เลยนะครับเดี๋ยวขอตัวไปปั้นก่อนนะครับถ้าปั้นเสร็จเป็น4ดาวหรือ5ดาวแล้วจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามนะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม